OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาแลกฟรีแล้วก็อัพค่าพลังนะครับผมดูก่อนว่าจะเอาใครนะวันนี้วันศุกร์มีการอัปเดต Epic เข้ามาด้วยนะครับผม มีการอัปเดต Epic เข้ามาก็คือ Epic บาร์เซโลนาแต่ละตัวก็บาซ่าหมดเลยนะ บาซ่าทั้งหมดโรนัลดินโญ่มี skill เทพ โอ้โห ตัวไฮไลท์ ไฮไลท์การ์ดสวย ปีนี้การ์ดสวยนะ ปีเนี้ยมันเป็นออกแนวแบบสว่างๆหน่อยอะนะสว่างๆ LED หน่อยนะครับผมค่อนข้างสวยนะบาซ่าก็ออกโทนแบบชมพูม่วงอะไรอย่างเงี้ยถือว่าโอเค ถือว่าสวย ถือว่าสวย โอเค ตัวไฮไลท์เด็ดปะวะ มีใครอะปอตอเรสวะตัวใหม่เพียบเลยวะนะครับผมโอเคนะสายบาซ่าก็จัดไปนะครับผมนะฮะจัดไป Epic ก็การ์ดใหม่เหรอการ์ดใหม่ก็สวยนะ รู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างโอเคขึ้นนะ มันมีความแบบพัฒนาไปทางที่ดีนะผมว่ามันสวยมากปีนี้เรื่องการ์ดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างสวย ฟีเจอร์เขียวก็สวยนะครับผม โอเคนะครับผมมานะมาเอาใครดีอะนะมีทั้งหมด 6 คนเป็น 5 ดาวทั้งหมดเลย เป็น 5 ดาวทั้งหมด เอาใครดี เอาใครดีถ้าที่ผมดูมานะสเตเกนก็น่าโดนนะแต่จริงๆผมอยากได้แต่ overall มันก็ไม่ได้สูงนะเอาจริง99 99จะมีจอห์นสโตนกับวิตินยานะระหว่างจอห์นสโตนกับวิตินยาเอาใคร วิตินยาอีเวนต์ถ้าพูดถึงเรื่องอีเวนต์เปเชเล่นได้โปรตุเกสเล่นได้ ถ้าเป็นจอห์นสโตนอังกฤษพรีเมียร์ลีกโอ้โหของจอห์นสโตนค่อนข้างหลากหลายสเตเกนก็ลาลิก้าโอ้โหได้หมดเลยว่ะจริงแล้วได้หมดเลยนะอิสโก้ก็ลาลิก้าก็เล่นได้เล่นอีเวนต์ได้ อันนี้อังกฤษเล่นได้อุ้ยทุกตัวคือสามารถลงเล่นอีเวนต์ได้แบบสบายๆนะครับผมแต่ถ้าดูตาม overall ไปทางวิตินยาก่อนละกันนะครับผมเพิ่ง เดี๋ยวนี้เนี่ยตัวที่ใช้ดาวแรกเนี่ยไม่ค่อยดึงดูดเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนเนี่ย ตัวที่ใช้ดาวแรกเนี่ยค่อนข้างจะดีไม่ดิมันก็พอๆกันอ่ะ99สมัยก่อนก็เต็มที่ก็99หรือไม่ก็100จ้ะ แต่ทุกวันเนี้ย มันแจกเยอะมั้ง คนมันแจกเยอะแจกแบบตัว100ตัว101เนี่ยค่อนข้างเยอะ นะตัวที่ใช้ดาวแรก99มันก็เลยดูแบบ โอเวอร์น้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงนะ ก็จริงนะ ค่า stat ค่าพลังต้องเพิ่มขึ้นแล้วคุณอามิ99เอาไม่อยู่แล้วนะครับผมมันต้อง100แล้วไปเอา Vitinha นี่แหละหรือว่าเทสเตเกนวะ จริงก็อยากได้เทสเตเกนนะ ใจแม่งเอา Vitinha มา โอเคนะไปครับผม Vitinha Vitinha โอเค นะเอาตัวที่พอจะเล่นได้ overall สูงๆไว้ก่อน นะและ stat มันดีมากนะ Vitinha ทั้งครองบอลทั้งจ่ายบอลค่อนข้างดีเลย นะฮะโอเค และแพ็คนี้อยู่กี่วัน หมดวันที่เท่าไหร่ วันที่10เดือน10 10เดือน10 10เดือน10โอ้โหโอเค โอเคที่ผมต้องแลกก็จะมี3ดาว1อัน4ดาว1อัน ที่เหลือก็ได้อยู่4ดาวอันนี้เหรอ10เดือน10ได้อยู่นะครับผม โอเคนะไป อัพค่าพลังกันดีกว่านะ Vitinha Vitinha เหรอ Vitinha เหรอ Vitinha Vitinha นะฮะ รอบก่อนน่ะเป็นกาบี98ซึ่งผมมองว่าค่อนข้างน้อยเลยนะ นะฮะ ค่อนข้างน้อย Vitinha อ๋อเชสเตเตอร์นะ Vitinha อ๋อเชสเตเตอร์ ไป อัพ เลเวล อุ้ยจะหมดแล้วอะ จะหมดแล้วอะ เงิน36ล้านต้องออกแล้วไหม มันยังมีบูวะ มันยังมีอยู่ไหมแบบซื้อนักเตะเฮ้ย ผมรู้สูตรแล้ว ผมรู้สูตรอะไรบางอย่างแล้ว นั่นเดี๋ยวผมลองก่อนนะ เดี๋ยวผมลองก่อนนะ ไอเดียผมปิ้งขึ้นมาเมื่อกี้นะครับผม โอ้โหนักเตะก็จะเต็มกู นะ นักเตะก็จะเต็ม ผมปิ้งไอเดียมา ลบก่อน ไอ้พวกนี้มัน standard จ้ะ มาจากไหนอะเยอะแยะเลย ฮะ มาจากไหนอะ เนี่ย standard ใช่ไหม น่าจะ standard แล้วมาจากไหนวะผมไม่เคยเปิดนะ standard นะ โอเค ลบก่อนแล้วกัน อันนี้ มันก็ไม่ได้บอกนะ ได้มาแสน โอเค นะผมรู้ผม ดูก่อน อัพค่าพลังดีกว่านะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากัน เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน นะฮะ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวนะ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวดูก่อนนะ มีข้อสงสัยอะไรหลายๆอย่างมากในภาคเนี้ย <laughs> สงสัยอะไรนักหนาก็ไม่รู้ นะ ไม่ขึ้นว่ะ ไม่ขึ้นว่ะแสดงว่าไม่เกี่ยว standard ไม่ได้ดิถ้างั้นโอเคนะ standard ไม่ได้จบ นะ โอเค หาสูตรก่อน Vitinha Vitinha หาสูตรหาสูตรหาสูตร รอบนี้แจกโคตรเยอะเลยอ่ะคือแจกทุกทางจริงๆนะ ไม่แจกทุกทางเลยนะครับผมทั้งเติมทองก็แจกนักเตะ นะฮะ แจกทุกทางแล้วแจกเยอะ เยอะจนแบบ เล่นไม่ทันอ่ะไม่รู้จะไปทางไหนก่อนดีอ่ะตอนเนี้ย นะทำคลิปไม่ทันแล้วโอเค นะครองบอลด้วยจ่ายบอลโอ้โห จ่ายบอล12ว่ะ เน้นๆเลยปะเนี่ย12โอ้โหเน้นๆเลยว่ะ ครองบอล8อันนี้ยังไม่รวมบูทลงทีมไหมเนี่ย โอ้โหไปแล้วสุดทางนี้คือสุดแล้วผมว่า นะครับผมน่าดูจริงนะเด็ก4ฮะ เด็กเหรอ เด็ก4เหรอ เด็ก4โลเวอร์8โลเวอร์8 defense 6อ่ะเกมรับได้ด้วย นะเพราะมันเป็น orchestrator นะมันก็มีลงมาช่วยเกมรับด้วย นะเกมรับ6อ่ะโอเค ได้โอมา95หมดแล้ว12 8 4 8แล้วก็6นะฮะตามนี้ โอเคไหม ผมว่าโอเคนะ หรือว่าจะลดตรงไหนอะไรยังไง โอเคแล้วนะจริง นะมีเกมรับถ้าไม่เอาเกมรับหรอไม่ได้ดิ ด้วยตามสไตล์เนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวที่จะขึ้นเกมรุกขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับผมถ้าจะยิงได้ก็ยิงแบบไกลๆอ่ะ99นะครับผม overall 99 95 boost ขึ้น4 boost ขึ้น4ได้99นะ orchestrator ยืนกองกลาง นะยืนกลางรุกได้ด้วยนะครับผม โอ้โห จริงๆยืนกลางรุกได้เพราะว่าครองบอลกระจายบอลนี่แหละ นะครองบอลดีมาก นะ ball control เลี้ยงบอลแล้วบอลกับตัวนะครับผมส่งสั้น97เปิดบอล94โอ้โหดีว่ะ ดีว่ะแต่จบสกอร์ไม่ได้นะมันได้แต่มันน้อยมากไง นะเกมรับพอใช้ได้ ช่วยได้ นะความเร็วกลางๆตามสไตล์กองกลางอะนะมันก็กลางๆพลังการยิงก็ถือว่าไม่ได้แรงมาก นะฮะ balance โอเค stamina ถือว่าโอเคนะ90นะถ้าดูสำหรับกองกลางเนี่ย stamina เนี่ยอาจจะดูน้อยแต่90สำหรับกองกลางถือว่าก็โอเคเลยนะ โอเคนะ90กองกลาง ได้อาจจะเหนื่อยแหละนะแต่ก็นานอยู่กว่าจะเหนื่อย 90 นะเพราะว่ากองกลางวิ่งเยอะอยู่แล้ว นะกลางวิ่งเยอะ double touch มีปั่นโค้งว่ะ มี skill ปั่นโค้งว่ะ ปั่นโค้งแบบเปิดด้วยหรือเปล่า ยิงเหรอ dribbling shot เหรอ ยิงลูกฮุกเหรอ ยิงไกลเข้ามาเนี่ย นะฮะ ตอกส้นไทยบอลทะลุช่อง จัดเล่นบอลจังหวะเดียวโอเค โอเค เพิ่ม skill ได้วิตินยาโอเค ดีเลยนะครับผม ถือว่า เจมๆนะครับผมวิตินยาเล่นอีเวนต์ได้อะไรได้ สวยๆนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับแลกฟรีแล้วก็ค่าพลังวิตินยานะครับผม คือทุกคนต้องแลกอยู่แล้วจริงทุกคนต้องแลกอยู่แล้วถ้าไม่แลกมันก็หายไปฟรีมันก็น่าเสียดายนะถึง นะครับผมอย่างน้อยก็แลกมาแล้วก็ไม่ต้องอัพค่าพลังก็ได้แลกเอาไว้เฉยๆเผื่อสักวันมันอาจจะได้ใช้นะใครจะไปรู้อีเวนต์อะไรเงี้ยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นไรบ๊ายบาย Let's